กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของจังตลาดพลูกันเพื่อนคนคนนี้เขาเป็นสายตำรวจกันเพื่อนไปล่อซื้อยาให้ตำรวจไปเรียกเคลียร์เงินให้ตำรวจกันเพื่อนทำงานให้ตำรวจมาหลายปีดีดักแต่สุดท้ายท้ายสุดถูกตำรวจเล่นงานถูกตำรวจหักหลังกันเพื่อนณปัจจุบันนี้เขาต้องหนีตายกันเพื่อนหนีเอาชีวิตรอดเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามไล่ล่าเขาคนขายยาก็ตามฆ่าเขากันเพื่อนเขาก็เลยออกมาร้องสื่อขอความเป็นธรรมกันเพื่อนเขาเองไม่มีที่ไปเขาเองไม่มีทางเลือกเขาเองกลัวตายกันเพื่อนก็เลยเลือกทางนี้กันเพื่อนแฉด้านมืดของวงการตำรวจแฉด้านมืดของพวกค้ายากันเพื่อนตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เขาทำแบบนี้กันเพื่อนแต่สิ่งที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้นั่นก็คือเส้นทางของไอ้จังกันเพื่อนทำไมมันถึงมาเป็นสายตำรวจได้ทำไมมันถึงกลายเป็นตัวแปรสำคัญในวงการตำรวจได้ตรงนี้เองมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวของไอ้จังตลาดพลูกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับสายตำรวจคนนี้สักนิดหนึ่งกันเพื่อนเขาเองมีชื่อเล่นว่าจังนะปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกันเพื่อนบ้านเกิดเมืองนอนของเขาอยู่แถวตลาดพลูเขาก็เลยได้ฉายาว่าจังตลาดพลูกันเพื่อนเขาเองนะมีจุดเริ่มต้นในเส้นทางของยาเสพติดตั้งแต่สมัยวัยรุ่นกันเพื่อนอายุ สิบหก สิบเจ็ด เขาก็เข้าสู่วงการยาเสพติดกันเพื่อนเริ่มจากเสพยาเริ่มจากดูดม้าเริ่มจากขายยาเล็กๆน้อยๆนี่คืออาชีพของเขาในสมัยที่เป็นวัยรุ่นกันเพื่อนพอเขาวกวนอยู่ในวงการยาตรงนี้เองก็เป็นเป้าหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองกันเพื่อนเขาถูกจับกุมอยู่หลายครั้งหลายคราจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ตลาดพลูกันเพื่อนจับเขาไปหลายครั้งหลายคราจับไปส่งคุกจับไปบำบัดก็มีกันเพื่อนตรงนี้เองนะจึงทำให้เขาคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ตลาดพลูเป็นอย่างดีโดยเฉพาะชุดสืบชุดจับยาหรือบางคนอาจจะเรียกว่าชุดนอกกันเพื่อนชุดนี้นะเป็นชุดนอกเครื่องแบบคอยจับยาคอยปราบปรามยาเสพติดอยู่ในพื้นที่สน.ตลาดพลูคนแถวนั้นเขาจะเรียกว่าแก๊งลูกหมูกันเพื่อนแก๊งลูกหมูนะครับประกอบด้วยสามคนหลักๆกันเพื่อนหนึ่งก็คือผู้กองพงสองก็คือดาบป๊อกสามก็คือจ่าแจ็คนี่คือตัวละครหลักๆของแก๊งลูกหมูกันเพื่อนส่วนจะมีลิ้วล้ออีก สองสาม คนอันนั้นเป็นตำรวจชั้นเล็กน้อยชั้นประทวนกันเพื่อนเป็นตำรวจลิ้วล้อที่คอยติดตามแก๊งลูกหมูไปจับยาผมไม่นับรวมกันเพื่อนแต่หลักๆของแก๊งนี้มีอยู่สามคนกันเพื่อนแก๊งนี้นะครับโดยประวัติแล้วหรือว่าโดยพฤติกรรมแล้วมักจะรีดไถพ่อค้ายากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะพอมาจับไอ้จังได้ก็เลยให้ไอ้จังเป็นสายกันเพื่อนไอ้จังเสนอตัวเป็นสายแลกกับการปล่อยตัวอยู่หลายครั้งหลายครา โดยหาผลงานให้กับแก๊งลูกหมูกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดไอ้จังก็เลยเป็นมือหนึ่งของแก๊งลูกหมูกันเพื่อน หน้าที่ไอ้จังมีอยู่สี่อย่างหลักๆกันเพื่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายหน้าที่ของไอ้จังในสมัยที่มันอยู่กับแก๊งลูกหมูให้ฟังกันเพื่อนหนึ่งก็คือแจ้งข้อมูลให้กับแก๊งลูกหมูให้กับผู้กองพงกันเพื่อน คนไหนขายยาคนไหนเสพยาในพื้นที่สอนอตลาดพลูตรงนี้เองไอ้จังต้องแจ้งให้ผู้กองพงรับทราบเพื่อนๆเนื่องจากว่าไอ้จังมันอยู่ในแวดวงยาเสพติดมันก็รู้ว่าบ้านไหนขายยามันก็รู้ว่าคนไหนเสพยา ตรงนี้เองมันก็ต้องแจ้งให้ผู้กองพงรับทราบกันเพื่อนสองก็คือนะเป็นคนกระจายยาให้กับแก๊งผู้กองพงแก๊งลูกหมูกันเพื่อน เวลาผู้กองพงไปจับยามาได้กันเพื่อนตรงนี้เองไอ้จังจะเป็นคนเอายาไปกระจายส่วนหนึ่งกันเพื่อน ส่วนหนึ่งก็เขียนสำนวนส่งเข้าหลวงส่งฟ้องไปอีกส่วนหนึ่งที่ผู้กองพงตัดไว้ตรงนั้นเองเอาให้ไอ้จังออกมาขายกันเพื่อนสามก็คือเป็นคนดิวกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับไม่ใช่ดิวลับฮ่องกงหรือว่าดิวลับสิงคโปร์กันเพื่อน แต่เป็นดิวลับตลาดพลูกันเพื่อน ไอ้จังเองนะครับจะเป็นคนเจรจาระหว่างตำรวจกับพ่อค้ายากันเพื่อน เวลาผู้กองพงเวลาแก๊งลูกหมูไปจับยามาตรงนี้เองไอ้จังจะเป็นคนเรียกรับเงินให้กันเพื่อน นี่คือหน้าที่ที่สามของไอ้จังนั่นก็คือตัวปิดดิวตัวเจรจากันเพื่อน ส่วนหน้าที่สุดท้ายของไอ้จังนั่นก็คือทำตัวเป็นผลงานกันเพื่อน เมื่อไหร่ที่มีการระดมกวาดล้างในพื้นที่สอนอตลาดพลูแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาหาผลงานไม่ได้ ไอ้จังเองนี่แหละครับจะเป็นผลงานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดของผู้กองพงกันเพื่อน นี่คือสิ่งที่ไอ้จังทำมาเรื่อยกันเพื่อนตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด ตรงนี้เองหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันได้ส่วนแบ่งยังไงผมจะบอกแบบนี้กันเพื่อน ด้วยข้อมูลที่มันให้มามันได้ร้อยละสิบจากเงินเจรจาจากเงินปิดดีลกันเพื่อน สมมุติว่ามีการจ่ายกัน หนึ่งแสน บาทมันจะได้ หนึ่งหมื่น บาทเข้ากระเป๋ากันเพื่อน ถ้าปิดกันที่ สองแสน มันก็ได้ สองหมื่น ถ้าปิดกันที่ ห้าแสน มันก็ได้ ห้าหมื่น กันเพื่อน นี่คือผลตอบแทนที่ไอ้จังได้กันเพื่อน นอกจากผลตอบแทนตรงนี้แล้วมันก็ยังสามารถเสพยาแบบนันสต็อปได้แบบฟรีๆกันเพื่อน เนื่องจากว่าหากมีการเจรจาหากมีการจ่ายเงินกันแล้วนั่นเท่ากับปิดคดียาที่จับมาได้นั่นเท่ากับของฟรีกันเพื่อน ไอ้จังก็สามารถเอายาส่วนนี้ไปเสพไปเล่นไปแบ่งปันให้เพื่อนๆได้แบบสบายกันเพื่อน ทีนี้คนไหนก็แล้วแต่ที่มาเอายาจากไอ้จังไปตรงนั้นเองไอ้จังก็เอาข้อมูลไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกเหมือนเคยกันเพื่อน มันก็เลยเป็นการวนลูปกันเพื่อน ใครเอายาไปก็ถูกจับ ใครถูกจับก็เคลียร์เงิน ใครเคลียร์เงินก็ได้ปล่อยตัว ปล่อยตัวไปก็เอายาไป ลักษณะแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นกันเพื่อน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แปดเก้า ปีไอ้จังมันจับมาแล้วเป็นร้อยๆคดีกันเพื่อน มีทั้งเคลียร์ได้และไม่เคลียร์ได้กันเพื่อน ตรงนี้เองมันก็ทำเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายสิบล้านมันบอกประมาณนั้นกันเพื่อน ส่วนตัวมันเองนะครับถึงขนาดไม่ต้องทำงานกันเพื่อนออกจับยากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นงานหลักเลยครับเพื่อน ตรงนี้เองมันใช้ชีวิตแบบเลื่อยเปื่อยกันเพื่อน อาศัยว่าได้เงินจากการจับยามาเลี้ยงชีพอาศัยว่าได้ยาเสพฟรีๆกันเพื่อนไอ้จังก็เลยถือว่าเป็นสุนัขตำรวจแฮะไม่ใช่นะเป็นสายตำรวจแบบเต็มตัวกันเพื่อนมันเดินเข้าออกสอนอตลาดพลูเป็นว่าเล่นกันเพื่อนดีมันไม่เอาม้าไปสูบในสอนอกันเพื่อนตรงนี้เองก็ถือว่ามันตึงในระดับหนึ่งกันเพื่อนไม่กลัวใครในพื้นที่เนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่คอยคุ้มกะลาหัวมันอยู่กันเพื่อนทีนี้จุดจบของมันเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมกันเพื่อนช่วงเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันเพื่อนมีเด็กแถวบ้านมันกันเพื่อนเป็นเด็กเดินยากันเพื่อนไปเชิดยาเขามาแล้วโดนพ่อค้ายากระทืบเพื่อนๆตรงนี้เองนะครับก็เลยเอาเรื่องราวมาบอกไอ้จังกันเพื่อนมารายงานไอ้จังบอกว่าพ่อค้ายากระทืบเอากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดไอ้จังก็เลยถามว่าจะให้ทำยังไงเด็กแถวบ้านไอ้จังก็เลยบอกแหล่งพักยาให้ไอ้จังกันเพื่อนเนื่องจากว่ามันต้องการดัดหลังพ่อค้ายากันเพื่อนที่มาทำร้ายมันที่มากระทืบมันมันก็เลยบอกแหล่งพักยากันเพื่อนหลังจากนั้นนะไอ้จังมันก็เลยนำข้อมูลไปบอกกับผู้กองพงบอกกับแก๊งลูกหมูกันเพื่อนว่ามันเจอแหล่งพักยาแหล่งใหญ่กันเพื่อนจนในที่สุดนะครับในวันที่สองกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันเพื่อนผู้กองพลนำแก๊งลูกหมูและพรรคพวกไปจับแหล่งพักยากันเพื่อนตรงนี้เองนะครับอยู่ในซอยตากสินยี่สิบแปดกันเพื่อนแขวงบุคโลเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครกันเพื่อนเป็นคนละพื้นที่เป็นคนละสอนอกันกันเพื่อนแต่ผู้กองพลก็บุกไปจับกันเพื่อนหลังจากจับกุมได้นะครับตรงนั้นเองได้ยามา หนึ่งแสน เม็ดพร้อมกับคนเฝ้ายาหนึ่งคนนั่นก็คือไอ้เบียร์กันเพื่อนไอ้เบียร์เองนะเป็นแค่เด็กเฝ้ายาให้กับนายทุนให้กับเจ้าของยากันเพื่อนหลังจากแก๊งลูกหมูนำโดยผู้กองพลนะจับไอ้เบียร์มาแล้วก็มีการนำไอ้เบียร์ไปส่งที่สอนอบุคโลเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบกันเพื่อนตรงนั้นเองนะครับมีการส่งไอ้เบียร์ไปพร้อมกับยา หกหมื่น เม็ดกันเพื่อนยาหายไป สี่หมื่น เม็ดกันเพื่อนตรงนี้เองผู้กองพงกับแก๊งลูกหมูเอามาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการเจรจากับไอ้เบียร์ให้ไอ้เบียร์มันรับจบไปกันเพื่อนไม่มีการซัดทอดหานายทุนหรือว่าเจ้าของยาหลังจากนั้นนะเจ้าของยาตัวจริงเขาก็โทรมาหาไอ้จังกันเพื่อนเพื่อให้เคลียร์เรื่องนี้ให้กันเพื่อนเจ้าของยาตัวจริงชื่อว่าโคกกันเพื่อนเป็นขาใหญ่อยู่ในพื้นที่ฝั่งธนแต่ตอนนี้เขาไปเป็นขาเล็กอยู่ที่ประเทศลาวกันเพื่อนอยู่ฝั่งธนไม่ได้กันเพื่อนเจอรถถังฝั่งธนยิงเอาไว้ไม่ใช่นะคนละเรื่องนะอยู่ฝั่งธนไม่ได้กันเพื่อนคดีเยอะเขาก็เลยข้ามไปอยู่ฝั่งลาวกันเพื่อนไปบงการขายยาอยู่ฝั่งลาวโคกเองนะครับมีการประสานงานมายังไอ้จังกันเพื่อนบอกให้ไปคุยกับชุดจับกุมให้หน่อยว่าอย่าขยายผลว่าอย่าออกหมายจับเพิ่มเติมตรงนี้เองให้จบที่ไอ้เบียร์เท่านั้นกันเพื่อนชุดจับกุมก็คือแก๊งลูกหมูของผู้กองพงกันเพื่อนได้ยื่นข้อเสนอไปเป็นเงินหนึ่งล้านบาทกันเพื่อนหลังจากยื่นข้อเสนอไปแล้วนะทางโคกเองก็เลยมีการต่อรองเหลือ ห้าแสน บาทแล้วก็มีการจ่ายเงินให้กับจังกันเพื่อนเพื่อยุติปัญหาทุกอย่าง จังเองก็เลยนำเงินนี้ไปให้กับผู้กองพงให้กับแก๊งลูกหมูกันเพื่อน ฟังถึงตรงนี้แล้วเหมือนจะจบแบบวินวินกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เงินส่วนโค้กเองก็ไม่ได้คดีกันเพื่อน ตรงนี้เองต่างฝ่ายต่างได้แต่มันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อน เนื่องจากว่ายาที่จับได้มันเป็นยาปริมาณที่มากกันเพื่อน หกหมื่น เม็ดด้วยกัน ตรงนี้เองก็เลยไปถึงหูของปปสกันเพื่อน ปปสเองเขาก็ตามงานนี้อยู่นานกันเพื่อนตามแก๊งของโค้กมาหลายปีดีดัก เขาก็เลยเข้ามาแจมในงานนี้กันเพื่อนเอาไอ้เบียร์ไปสอบเองเอาไอ้เบียร์ไปขยายผลกันเพื่อน ทีนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวกลายเป็นพะโล้ไปเลยกันเพื่อน ไอ้เบียร์เองนะเมื่อเจอปปสสอบแบบหนักๆเมื่อเจอปปสเค้นเข้าให้ตรงนั้นเองมันก็ร้องเจ๊ยกเจ๊ยกกันเพื่อน มันเองไม่สามารถต้านทานตีนปปสได้กันเพื่อน เขาตบสองสามทีมันก็เผยหมดแล้วครับว่าใครเป็นเจ้าของยาใครเป็นเจ้าของงาน สุดท้ายท้ายสุดนะปปสก็เลยออกหมายจับไม่มากไม่มายกันเพื่อนสามสิบแปดหมายจับกันเพื่อนตรงนี้เองเอาทั้งหมดกันเพื่อน ตั้งแต่เจ้าของบ้านตั้งแต่เจ้าของยายันเด็กส่งน้ำยันเด็กส่งข้าวกันเพื่อนลักษณะเป็นการกวาดล้างแก๊งของโค้กไปเลยกันเพื่อนโค้กเองนะครับถึงกับร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเช่นเดียวกันกันเพื่อนร้องหนักกว่าไอ้เบียร์อีกกันเพื่อน เนื่องจากว่าเจอหมายจับกันเพื่อนอยู่ประเทศลาวก็ว่าลำบากแล้วแถมเจอหมายจับเพิ่มเติมเข้าไปอีกกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะโค้กก็เลยมีการโทรมาหาไอ้จังกันเพื่อน บอกว่ามึงเคลียร์ภาษาอะไรถึงเคลียร์ไม่ได้กันเพื่อนตรงนี้เองกูโดนหมายจับอีกแล้ว หกหมื่น เม็ดด้วยกันกันเพื่อน นั่นก็คือสิ่งที่โค้กเคลียร์มาหาไอ้จังสิ่งที่โค้กยกหูมาคุย สุดท้ายท้ายสุดนะไอ้จังมันก็เลยไปบอกกับผู้กองพงว่าไอ้โค้กต้องการเงินคืนกันเพื่อน เงิน ห้าแสน บาทที่มันโอนให้ไปเป็นการเคลียร์คดีแต่เคลียร์ไม่ได้มันก็เลยขอเงินคืน สุดท้ายท้ายสุดนะผู้กองพงก็เลยคิดแผนชั่ววางแผนร้ายขึ้นมากันเพื่อน แผนกำจัดตัวกลางนั่นก็คือไอ้จังกันเพื่อน มีการโทรไปบอกไอ้จังว่าให้มาเอาเงินคืนที่โพไซดอนกันเพื่อน ตรงนี้เองจะเลี้ยงหมอนวดสักคนสองคน ไอ้จังฟังแล้วก็กระเจียวแข็งกันเพื่อน แต่มันไม่หลงกลกันเพื่อน เนื่องจากว่ามันมีประสบการณ์มันอยู่กับตำรวจมานานมันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรกันเพื่อน ตรงนั้นเองนะแม้ว่าผู้กองพงเองจะบอกให้ไอ้จังมาหามาเอาเงินแต่ไอ้จังมันไม่มากันเพื่อน มิหนำซ้ำนะมันยังส่งลูกน้องของไอ้โค้กมาเอาเงินแทนกันเพื่อน ลูกน้องของไอ้โค้กเดินเข้าไปในโพไซดอนกันเพื่อน นึกว่าไปตีกะหรี่นึกว่าไปหาหมอนวดที่ไหนได้ไปโดนจับอยู่โพไซดอนกันเพื่อน ตรงนั้นเองนะผู้กองพงมีการวางกำลังไว้กันเพื่อน พอมีการปรากฏตัวของลูกน้องไอ้โค้กปรากฏว่าผู้กองพงก็เข้าล็อกตัวกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะลูกน้องไอ้โค้กก็โดนจับไปอีกหนึ่งคนกันเพื่อน ในระหว่างที่จะเอาลูกน้องไอ้โค้กไปยัดยาไปดำเนินคดีอยู่นั่นเอง ปรากฏว่าไอ้จังมันมีไม้เด็ดกันเพื่อน เนื่องจากว่ามันบันทึกคลิปวิดีโอมันบันทึกข้อความที่มีการเจรจากับผู้กองพงไว้โดยละเอียดกันเพื่อน มันก็เลยส่งคลิปวิดีโอส่งคลิปเสียงไปให้ผู้กองพงครับเพื่อนบอกว่าถ้าไม่ปล่อยลูกน้องไอ้โค้กออกมาผมเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่อย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วนะเมื่อผู้กองพงกับแก๊งลูกหมูรู้ว่าไอ้จังมีหลักฐานที่จะเอาผิดตัวเองได้ก็เลยยอมปล่อยลูกน้องโค้กออกมากันเพื่อนโดยไม่ได้เอาผิดโดยไม่มีการยัดยากันเพื่อนหลังจากนั้นนับการไล่ล่าก็เกิดขึ้นกันเพื่อนผู้กองพงกับแก๊งลูกหมูนะครับออกไล่ล่าตัวไอ้จังแบบสุดฤทธิ์สุดเดชกันเพื่อนต้องการจับไอ้จังเพื่อจะปิดปากตรงนี้กันเพื่อนมิหนำซ้ำนับตัวของจังเองก็ยังถูกโค้กส่งลูกน้องมาไล่ล่ากันเพื่อนแม้ว่าโค้กไม่ได้อยู่เมืองไทยแต่ลูกน้องเขาอยู่เต็มฝั่งธนกันเพื่อนออกไล่ล่าไอ้จังแบบเต็มกำลังเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าไอ้จังเป็นคนรับเงินมาจากโค้กห้าแสนบาทกันเพื่อนไม่สามารถเอาเงินไปคืนเขาได้ไม่สามารถเคลียร์คดีได้ไม่ต่างอะไรกับบิดเงินเขามาตรงนี้เองก็เหมือนไอ้จังถูกไล่ล่าทั้งสองทางกันเพื่อนซ้ายก็ตำรวจขวาก็พ่อค้ายากันเพื่อนหันซ้ายเจอคุกหันขวาเจอลูกปืนกันเพื่อนโค้กเองบอกว่าถ้าเจอเมื่อไหร่จะเป่าให้ดิ้นจะเป่าให้ตายกันเพื่อนจังเองก็เลยไม่มีทางเลือกกันเพื่อนถ้ายอมให้ผู้กองพงจับกุมตรงนั้นเองไม่รู้ว่าจะถูกยัดยาเท่าไหร่กันเพื่อนยาไอซ์สักยี่สิบกิโลยาม้าสักหนึ่งล้านเม็ดติดคุกแบบยาวๆไม่ได้ออกเลยกันเพื่อนก่อนหน้านั้นโดนจับแค่คดีเสพคดีลักทรัพย์เป็นผลงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าถูกจับกุมครั้งนี้อาจจะตีตั๋วยาวไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดตรงนี้เองจังเหมือนถูกบีบแบบสุดๆกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจมาร้องสื่อกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขาไปหาเพจพ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนแต่ไม่มีอะไรคืบหน้าถูกไล่ล่าเหมือนเดิมกันเพื่อนเขาก็เลยเปลี่ยนขอความช่วยเหลือจากเพจอื่นบ้างกันเพื่อนมาที่เพจสายไหมสายไหมหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจตื่นมาแล้วไม่เจอใครแฮะมันคนละสายไหมกันเพื่อนอันนี้มันสายไหมต้องรอดกันเพื่อนเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณเอกภพเหลืองประเสริฐกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นเจ้าของเพจสายไหมเขาอาจจะมีเส้นดีกว่าเขาอาจจะออกสื่อได้ดีกว่าก็เลยมีการนำตัวไอ้จังกันเพื่อนมาเดินสายออกสื่อเพื่อขอความเป็นธรรมตรงนี้กันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบจุดอวสานของจังตลาดพลูสายตำรวจคนนี้กันเพื่อนคนที่ทำงานมาให้ตำรวจหลายปีดีดักกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดถูกตำรวจหักหลังถูกพ่อค้ายาเล่นงานกันเพื่อนตรงนี้เองก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีกันเพื่อนไม่ว่าเราจะเดินบนเส้นทางยาเสพติดตรงจุดไหนก็แล้วแต่มันเสี่ยงทั้งนั้นกันเพื่อนเป็นผู้เสพก็เสี่ยงเป็นผู้ค้าก็เสี่ยงเป็นสายตำรวจเป็นเอเย่นเป็นอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ล้วนแต่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางทั้งนั้นกันเพื่อนมีแต่เสียกับเสียกันเพื่อนโดยเฉพาะสายตำรวจกันเพื่อนเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำโคตรลำบากกันเพื่อนไอ้จังเองถ้าเข้าไปในเรือนจำผมว่าอ่วมแบบสัสๆกันเพื่อน จับมาหลายคดีจับมาหลายคนลักษณะแบบนี้มีคนรอรับอยู่แล้วเพื่อนๆไม่ใช่เรียกเข้าไปบ้านเพื่ออยู่ด้วยกันเพื่อนแต่เรียกเข้าไปบ้านเพื่อปิดกล่องเพื่อกระทืบเพื่อนๆมันใช้ชีวิตโคตรลำบากเลยครับเพื่อนผมเคยเห็นมาแล้วเพื่อนๆสายตำรวจบางคนนะครับยอมขึ้นไปขังเดี่ยวขังซอยเพื่อไม่ให้ถูกทำร้ายเพื่อไม่เดินลงแดนครับเพื่อนตรงนี้เองเดินลงแดนไม่ได้ครับเพื่อนถูกปิดกล่องถูกกระทืบเอาแบบง่ายๆเลยครับเพื่อนใช้ชีวิตข้างนอกว่ายากลำบากแล้วใช้ชีวิตข้างในยากลำบากกว่ากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยกันเพื่อนจุดจบของสายตำรวจจุดจบของหมาตำรวจมักจะเป็นแบบนี้เสมอกันเพื่อนจำคลิปนี้ไว้ให้ดีเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้เลยกันเพื่อนหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม